ตามใจแจ๋น ฝากกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพี่แจ๋นอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แจ๋นไม่ได้จะมาทำกับข้าวหรือว่าจะทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆทานนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่แจ๋นเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสีผมใหม่ค่ะทุกคน ดูผมสิคะเนี่ยสีไม่สวยแล้ว คิดว่าช่วงนี้เนี่ยร้าน ทำผมในพื้นที่สีแดงก็น่าจะปิดหมดค่ะ ก็เลยอยากจะทำผมโดยการเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองกันค่ะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยว่า ผมพี่แจ๋นเนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้ ถ้าเปลี่ยนสีผมเอง สีผมจะติดไหมนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ นี่ค่ะ เป็น Silky Ash ของ Schwarzkopf ค่ะ สีนะคะก็จะเป็น สีน้ำตาลเทาสว่างนะคะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย ผมพี่แจ๋นนะคะ เป็นผมดำธรรมชาตินะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้สีประมาณนี้นะคะ จะออกเป็นสีน้ำตาล เหลือบๆเทานิดนึงค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าผมดำสนิทแบบนี้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนะคะ เขาก็จะมีเป็นขวดปั๊ม แล้วก็จะมีเป็นวิธีการทำด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ผสมกับน้ำยานะคะ แล้วก็จะมีเป็น ทรีทเมนต์มาให้ด้วยหลังจากทำสีเสร็จค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีผมนั่นเอง เดี๋ยวเราผสมทุกอย่างลงไปในขวดนี้เลยนะคะ เปิดไม่ออก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็จะเทตัวนี้นะคะลงไป จากนั้นปิดฝาค่ะ แค่นี้เลยเสร็จแล้ว ตัวกล่องเนี่ยเขาเคลมว่าไม่ต้องเขย่านะคะ แต่ว่าพี่แจ๋นกลัวมันไม่เข้ากันก็เลยขอแอบเขย่านิดนึงค่ะ ได้แล้ว เรามาแกะดูกัน ว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ อ่า ในนี้เขาก็จะมีถุงมือมาให้แล้ว เราไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ นี่สองข้าง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัววิธีการทำนะคะ ก็เขาก็จะอธิบายตั้งแต่การเทส่วนผสมลงไปให้เข้ากันนะคะ แล้วก็บีบโฟม แล้วก็สามารถย้อมผมได้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สีผมที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นสีผมในร่มนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูสีผมที่เป็นออกแดดเนาะ และนี่ก็เป็นผมออกแดดของเรานะคะ สีผมก็จะเป็นสีดำนะคะ ดำธรรมชาติแบบนี้เลย ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นสีแบบนี้เวลาโดนแดดนะคะ จะออกส้มๆ ชมพูนิดๆนะคะ ประมาณนี้เลย ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องไปเปลี่ยนเสื้อที่แบบเสื้อไม่ใช้แล้ว หรือว่าเสื้อที่เอ่อเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ถ้าเปื้อนก็จะได้ไม่เสียดายค่ะ แล้วก็พี่แจ๋นมีอันนี้นะคะ เป็นถุงดำที่สามารถหาได้ทั่วไปเลย พี่แจ๋นตัดมาเป็นเหมือนคล้ายๆเสื้อค่ะ ก็คือจะตัดคอแล้วก็ตัดแขนไว้นะคะ อันนี้เราจะใส่กันเปื้อนอีกทีนึงค่ะ พอเราใส่เสื้อที่ทำมาจากถุงดำแล้วนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนฟีลอยู่ร้านทำผมเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่แจ๋นก็จะแบ่งผมครึ่งหนึ่งก่อน ใส่ถุงมือก่อนนะคะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เนื้อโฟมนะคะ สีที่ได้ ก็จะเป็นสีเทาดำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ชโลมลงไปเลยค่ะ ตั้งแต่โคนไปเลยนะคะ ถึงปลายเลยค่ะ อือหือ กลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ยี่ห้อนี้ แต่เขาเคลมมาว่าสีสวย แล้วก็สีติดทนด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะลองใช้ยี่ห้อนี้ดูนะคะ ว่าสีที่มันออกมาเนี่ย มันจะย้อมติดหรือเปล่านะคะ แต่เหม็นมากค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็ทำไปทีละช่อค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหัวนะคะ เรามาเริ่มข้างนี้กัน ไม่ต้องกลัวแชมพูหมดนะคะ อย่าว่ามันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงค่ะ ผมพี่แจ๋นค่อนข้างยาวนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่า ถ้าใช้กล่องเดียวเนี่ยจะเหลือไหมนะคะ เดี๋ยวพี่แจ๋นทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวออกมาดูกันนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนหมดหัวเลยค่ะ อ้อ ลืมบอกค่ะ ตอนก่อนหน้าที่ตัวเองจะทำย้อมผมนะคะ ตัวเองต้องหาวัสลีนทากรอบหน้าด้วยนะคะ สีจะได้ไม่ติดที่หน้ากันนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน พี่แจ๋นคิดว่าสีแดงของพี่แจ๋นน่าจะไม่ติดแน่เลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราลองดูเผื่อมันจะติด ความรู้สึกตอนนี้ก็จะมี เอ่อ คันๆนิดนึงนะคะ ก็ถูๆวนๆไปค่ะ ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะทั่วแล้ว เดี๋ยวพี่แจ๋นจะให้ดูตรงผมที่เป็นสีแดงเนาะ มันก็น่าจะเริ่มกัดผมสีแดงแล้วเหมือนกันนะคะ มันหายไปแล้วนี่ผมสีแดง เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเรากลับมาดูกันว่าผมจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครบ สามสิบ นาทีแล้วมาเจอกันค่ะ ลืมบอกทุกคนไปค่ะว่าพี่แจ๋นผมยาวประมาณนี้นะคะ ขวดหนึ่งยังเหลืออยู่เลยนะคะ น่าจะเหลือประมาณสักหนึ่งเซนประมาณนั้นนะคะ ยังเหลืออยู่ ทุกคนลองกะดูปริมาณผมตัวเองแล้วกันนะคะ หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะคะ นี่ ตรงสีแดงๆมันก็ไม่มีแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะใกล้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีที่ได้เนี่ยเกินคาดมากเลยค่ะ ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นสีนี้ สีจะออกน้ำตาลหม่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ผมเนี่ย คิดว่าสีติดครบทุกเส้นเลยนะคะ ส่วนตรงสีแดงค่ะสีมันจะออกแบบเทาๆหม่นๆน้ำตาลนิดๆค่ะ แต่ว่าถ้าดูในที่มืดแบบนี้น่าจะมองไม่เห็น เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราไปดูกันตอนที่มันมีแดดนะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ มันจะเป็นสีเทาๆแดงๆแบบนี้ สวยไปอีกแบบค่ะ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปดูกันเนาะว่าผมที่ออกแดดจะเป็นยังไง คืนนี้กูดไนท์ค่ะ Morning ค่ะทุกคน นี่เป็นสีผมตอนที่เราออกแดดกันนะคะ เป็นไงบ้างคะสี ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล ชัดมากนะคะ ส่วนข้างในจะเป็นสีม่วงๆแล้วก็ออกเทาๆนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบนี้ สีสวยมากค่ะทุกคน ลองดูจากเฉดที่เขาให้มานะคะ อันนี้คือฝากล่องเนาะ เทียบกับผมพี่แจ๋นเลย ใกล้เคียงมากถึงมากที่สุด นี่ขนาดผมธรรมชาตินะคะ ของทุกคนน่ะ คิดว่าน่าจะทำสีผมมากันแล้วเนาะ น่าจะติดง่ายมากกว่าของพี่แจ๋น มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยี่ห้อดังนะคะ คิดว่าทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็คุณสมบัติเขาก็เม็ดสีชัดเจนแบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงค่ะ พี่แจ๋นซื้อที่วัดสัน ตอนมันอยู่ประมาณที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ค่ะ ใช้แค่กล่องเดียวเลย ผมพี่แจ๋น กล่องเดียวล้วนๆนะคะ เหลือด้วยค่ะ ดูสีสวยมาก ทุกคนน่าจะทำกันได้ง่ายๆนะคะ ระหว่างที่ร้านทำผมปิด มันเหมือนแบบเข้าร้านจริงๆเลยแหละ มันถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เนาะว่าทำผมเอง ดูสีสิคะ มันชัดทุกเส้นเลยอะ คือมันแบบสวยจริงๆค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะว่าระหว่างว่างๆเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารอดูกันว่าพี่แจ๋นจะพาทำอะไรนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย